ดวงหรือเป็นนักเสี่ยงดวงฟังครู เลขมีพลังงานเป็นของเขาเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณก็คิดว่าเลขนั้นก็ใช่เลขนี้ก็ใช่เลขนู้นก็น่าซื้อเลขนี้ก็น่าซื้อทำไมคุณไม่ถูกรู้ไหม พลังงานเลขมันเยอะมันตีกัน นี่คุณอาจจะคิดว่าไม่จริงนะคะ คนถูกหวยจริงๆเขาไม่ซื้อเยอะไปสังเกตคือเขาซื้อประมาณสองตัวสามตัวอย่างเงี้ยค่ะยกตัวอย่างเนาะแบบ ไม่เยอะอะค่ะมันต้องเป็นเลขพลังอันเดียวกันที่มันอยู่ด้วยกันนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างแปดศูนย์เก้า แปดศูนย์ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์แปดแปดศูนย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นพลังเลขอันเดียวกันนะคะมันต้องออกตัวใดตัวหนึ่งแต่อันนี้นะคะซื้อสมมติเนาะซื้อแปดศูนย์เก้าแล้วก็ดันสองตัวไปซื้อสองหนึ่งแล้วก็สองตัวไปซื้อหนึ่งสี่แล้วก็ไปซื้อเก้าแปดอะไรแบบนี้ค่ะคุณดูนะพลังเลขตีกันเลยพลังเลขตีกันเลยมั่วตัวเลยเพราะถึงแม้ว่ามันจะมีแปดศูนย์เก้ามันมีศูนย์เก้าเก้าศูนย์ที่จะเป็นเลขเลขเลขที่อยู่สองตัวล่างก็ตามคุณก็ไม่คุณก็ไม่ได้แยกมันออกมาซื้อเพราะอะไรรู้ไหมจริงๆแล้วถ้าคุณไม่ได้ซื้อตัวอื่นด้วยคุณจะเลือกซื้อมันอีกสองตัวมันเป็นพลังงานค่ะทำไมเวลาจุดธูปมันถึงมีสามตัวถ้าคุณเสี่ยงซื้อแค่สองตัวบนสองตัวล่างล่างบนบนล่างอยู่ในสามตัวพลังเลขมันจะก่อเกิดมันจะทำให้คุณนะคะเฮ้ยมันจะเหมือนมีแรงอะไรสักอย่างนึงให้คุณซื้อสองตัวหน้าด้วย เพราะว่ามันไม่มีเลขเลอะเทอะมันไม่มีเลขตัวนั้นอันรักพี่เสียดายน้องรักน้องเสียดายพี่แบบนี้ตัวเลขมันจึงทำให้มันไปสนับสนุนกันแต่พอเราไม่ถูกเพราะอะไรอุ้ย ซื้อแปดเก้าศูนย์ซื้อแปดศูนย์เก้าแต่ดันไม่ซื้อสองตัวแต่แต่สองตัวซื้อไหมซื้อไปซื้ออะไรซื้อหนึ่งห้าซื้อหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดอะไรก็ว่าไปเห็นไหม เลขมันไม่ได้เป็นเลขพลังอันเดียวกันเลยนะมันเป็นเลขขัดแย้งด้วยซ้ำเลขศูนย์ไปขัดแย้งกับเลขหนึ่งจบเลยเห็นไหมแทนที่จะมีพลังเลขศูนย์มาช่วยให้คุณตัดซื้อสองตัวหน้าสองตัวหลังเพราะฉะนั้นนะคะการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงหวยเสี่ยงอะไรก็ตามนะคะตามพลังงานแล้วเรามีเลขที่ไม่ตรงกันคุณไปตามเขาเขาอาจจะไม่ถูกกับคุณ คือเลขทุกเลขมันมีของใครของคนนั้น ไม่ใช่คนนั้นถูกเราต้องถูกด้วยอันนี้ครูฝากไว้เนาะสำหรับคนชอบเสี่ยงดวงครูก็เชื่อแหละว่าเนาะเราก็เล่นกันแบบสนุกแต่อย่าให้เล่นจนเศร้านะคะลองเอานับที่ได้กับที่เสียตอนนี้นะคะนับเล่นๆค่ะคุณได้กี่รอบแล้วแล้วคุณเสียไปกี่รอบเอาเป็นว่าลองมาวัดวันนี้อะไรมากกว่านะคะได้มากกว่าหรือเสียมากกว่าเพราะฉะนั้นนะคะใช้วิจารณญาณในการเล่น ฉันเลิกบ่ได้นะคะแน่นอนค่ะเลิกบ่ได้แต่ก็ต้องเล่นอย่างมีสติไม่ใช่ขนเอาสตังค์ที่ทำมาหากินมาเล่นจนหมดเนื้อหมดตัวนะคะเลือกเอามาเล่นให้สนุกสนุกเอาพอได้ลุ้นนะคะแต่ถ้าจะเล่นเอารวยเลยอย่างที่บอกค่ะวันหนึ่งถ้าไม่มีสติมันเรียกกลับคืนได้นะคะมีสติมีสตังค์แบ่งทำบุญแล้วเงินนั้นจะเพิ่มพูนใครที่ถูกนะคะวิธีการที่ดีที่สุดให้พ่อแม่ก่อนอันดับแรกอันดับสองทำบุญทำทานแล้วเงินก้อนนั้นจะเพิ่มพูนทำให้ทรัพย์นั้นเข้มข้นขึ้นโดยการสร้างบุญแล้วต่อยอดนะเอามาฝาก